ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมา สอนรับของฟรีๆนะครับแล้วก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนถามมานะครับว่ากิจกรรม Free Fire ตอนนี้มีอะไรแจกฟรีหรือว่ามีกิจกรรมตัวไหนนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับกิจกรรมตัวใหม่ก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและที่สำคัญก็คือมีข่าวเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับในกิจกรรม Free Fire นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะไม่นึกไม่ฝันเหมือนพี่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็จะมีการวางขายนะครับเนาะท่าทางสุดเซอร์ไพรส์เดี๋ยวพี่จะรีวิวในคลิปแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือคลิปนี้ถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนอยากได้ในส่วนของบัตรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนมา กิจกรรมที่เซอร์ไพรส์และไม่คิดไม่น่าแบบว่าไม่น่าคิดไม่น่าฝันนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมท่าทางที่แบบว่าจะมีการวางขายนะครับทุกคนก็คือขายในราคาที่แบบว่าหลายๆคนรับได้ด้วยนะครับก็ยกตัวอย่างท่าทางตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสกินปืนก็จะมีการวางขายนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะสกินปืนตัวนี้ก็มีการวางขายนะครับอันไหนที่มีแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าจะไม่รู้ราคานะครับเนาะเพราะว่าพี่เข้ามาเช็คตอนมันวางขายแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับท่าทางปักธงวางขายนะครับทุกคนก็คือแบบว่าจะวางขายประมาณนี้เลยนะครับ ห้าพัน เพชรนะครับเนาะสำหรับท่าทางปักธงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสกินปืนสกาไททันนะครับที่แบบว่าวางขายด้วยนะครับเนาะแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมันดีตรงที่ว่าเมื่อวางขายแล้วนะครับจะมีเวลาแค่ สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเนาะหรือว่า สิบเจ็ด วันเท่านั้นนะครับในการซื้อนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถ้าทางปักธงนะครับก็มีการวางขายประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดแจ่มกันไปเลยนะครับเนาะวางขายแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าวางขายแบบนี้นะครับทุกคนเตรียมสะสมเพชรได้เลยนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะปัจจุบันถ้าทางปักธงก็เริ่มไม่แลแล้วนะครับเนาะแล้วก็ หลายๆคนนะครับเนาะก็เริ่มมีแล้วนะครับทุกคนและปัจจุบันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า เอาตรงๆเลยก็คือคนย้ายไปเล่นเกม Roblox ปลูกสวนนะครับเนาะก็คือเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนยังไม่ลืม Free Fire กลับมาเล่น Free Fire ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าใกล้จะ re-rank แล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับทุกคนไปติดปลูกสวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เข้าไปเจอในคลิปนะครับหรือว่าเข้าไปเจอในแบบว่าปลูกสวนนะครับเนาะก็บอกว่าตามมาจาก Free Fire เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับหนวดขาวก็มีวางขายประมาณนี้เลยนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับมันจะสุ่มวางขายไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าจะมีอันถูกใจทุกคนนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยนะครับเป็นกิจกรรม Squid Game นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรม Squid Game ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือจะมีกรอบรูปกรอบอวตารนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ที่หลายๆ คนไม่ควรพลาดนะครับเนาะเพราะว่า จะทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมในจุดนี้นะครับทุกคนแล้วก็ยังจะมีทางด้านของตัวหมูนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นตัวหมูประมาณนี้นะครับเนาะจะก็แบบว่าจะมีการแจกให้ฟรีเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าทำการแจกให้ฟรีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตัวหมูนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋านะครับที่แบบว่าแจกให้ฟรีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Squid Game นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซุดสี่ห้าหกนะครับเนาะที่แบบว่าทำการแจกให้ฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีการแจกให้ฟรีครบเซตเลยนะครับก็มีสามชิ้นส่วนนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ ชุดกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับเนาะจะมีสามชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับที่แบบว่าทำการแจกให้ฟรีนะครับเนาะและของฟรีทั้งหมดนี้ก็ยังไม่หมดนะครับก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับหน้ากากนะครับทุกคนก็จะเป็นหน้ากากประมาณนี้นะครับที่แบบว่าทำการแจกให้ฟรีนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของหน้ากากตัวนี้อีกหนึ่งอันนะครับทุกคนก็ทำการแจกให้ฟรีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ก็มีนะครับสำหรับหน้ากากนะครับก็เรียกได้ว่าแจกให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นของแจกทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านกล่องศพด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องศพนะครับที่แบบว่าจะมีการแจกให้ฟรีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ หน้ากากหรือว่าโปรไฟล์พื้นหลังก็มีนะครับเนาะและก็จะมีทางด้านของชุดสายเติมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านชุดสายเติมนะครับเนาะแต่ไม่แน่นะครับเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยอาจจะเป็นชุดฟรีก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับใครจะไปรู้นะครับเนาะว่าชุดฟรีจะเป็นชุดไหนนะครับแต่ที่แน่พี่รีวิวมาด้านบนฟรีทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือใครว่าหมดเท่านี้นะครับยังจะมีอีกนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเป็นชุดที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้ก็คือชุดโกโกวานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะมีการแจกให้ฟรีนะครับสำหรับชุดโกโกวานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีถามว่าเยอะไหมนะครับพี่แอบมองว่าเยอะนะครับทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของแจกของแถมของฟรีนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะและไม่ควรพลาดนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับเนาะสัปดาห์หน้านะครับทุกคนก็คือ เตรียมตัวเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็คือสัปดาห์หน้านะครับจะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับใต้คลิปนี้นะครับพี่มาบอกล่วงหน้าก่อนเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับหลายๆคนนะครับเนาะก็รู้ไว้ล่วงหน้าจะดีมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆนะครับทุกคนและวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย